คึดอยากกินซุบหน่อไม้ฝีมือแม่ ลาวก็ได้คายตะขาบไว้ให้ สูตรซุบหน่อไม้แบบโบราณของเฮาแซ่บหลาย พอดีกับช่วงหน่อไม้เผากินดีออก เป็นหน่อไม้เลี้ยงธรรมชาติที่ปีหนึ่งสิได้กินเทื่อหนึ่ง หม่องสั่งหั้นเอื้อยขึ้นให้ในคลิปนี้เด้อ หน่อไม้นี่เพิ่นเผามาให้แล้ว ที่สำคัญเฮายังได้สนับสนุนสินค้าของผู้พิการนำจ้า เอื้อยก็สิใช้ส้อมจิ้มผลไม้นี่ล่ะ เคี่ยนซะก่อนจ้า เคี่ยนง่ายๆเลย หน่อไม้เพิ่นนี่อ่อนดีจ้า บ่ต้องตัดถิ่ม กินได้เบิดหน่อเลย เอื้อยก็เคี่ยนออกมาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว แล้วก็เอาไปต้มจัก 5 นาทีเพื่อลดความขม ก็ตามธรรมชาติของหน่อไม้เพิ่นนั่นล่ะจ้า ต้มแล้วก็ไปยินน้ำออก แล้วก็เอามาอุใส่กับน้ำยานาง มื้อนี้ก็บ่แม่นสูตรโบราณ เอื้อยสิใส่หนังหมูลงไปนำ เป็นสูตรที่แบบว่าอยากสิกินเองนี่ล่ะ อุหน่อไม้จนน้ำงวด แล้วก็ใส่ผักคุณตู่ลงไป พักไว้ให้ลาวเย็นซะก่อน แล้วก็มาคั่วพริก ข่า งัว คั่วงา แล้วก็เอาในงานี่มาบดๆ บี้ๆ พอเพิ่นหอมเนาะ แล้วก็ตักไว้ซะก่อน ตำพริกกระเทียมหอมแดงคั่วให้แหลก ตามด้วยหน่อไม้ที่อุไว้จ้ะ อันนี้เย็นแล้วเด้หน่อไม้นี่ หน่อไม้ที่อุนี่ก็มีความเข้มข้นมาก ปรุงรสด้วยน้ำปลาแดก น้ำปลา ผงนัว แล้วก็ใส่หอมรวม หอมแดง ขาดแต่กะสะระแหน่ เพราะว่าเอื้อยหาบ่ได้อีหลี แล้วเฮาก็ทำการตำยั่วให้เพิ่นเข้ากันดี แล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติซะก่อน ถืกใจแล้วก็ใส่งาที่เฮาเฮ็ดไว้นั่นล่ะ ตำไปจ้ะ พอใส่ในงาปุ๊บ หอมคักหอมแน่ เอา ส่ำนี่ก็เรียบร้อยแล้ว นี่ละจ้ะ ซุบหน่อไม้สูตรแม่เอื้อย แล้วก็กินกับผักสดต่างๆ ซึ่งหน่อไม้ก็คือพืชชนิดหนึ่ง ซุบแล้วก็เอามากินกับพืชต่างๆอีก กะแซมแซ่บ สวบเข้าไป ตามด้วยบักแตงกรอบๆ บักถั่วจิ้มหน่อไม้ แล้วก็สวบก็คือพืชจิ้มพืชอีกเทื่อหนึ่ง ผู้ใดอยากเฮ็ดเมนูหน่อไม้ มักกินหน่อไม้ เอื้อยแนะนำไปสั่งมาเลยจ้ะ หน่อไม้เพิ่นอ่อนดีคักแซ่บ สิเฮ็ดเมนูใดก็อร่อย Very good.